หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้พ่อแบงค์จะพาไปขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินใกล้จะออกแล้วไหมกิฟ
เฮ้ยพ่อเร็วไปเครื่องบินจะออกแล้วไปไปขึ้นเครื่องบินดีกว่า
ไปไป เร็วไป ถึงแล้วฮาร์เบอร์แลนด์เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด พัทยา แล้ววันนี้เรามาในธีมตะลุยจักรวาลสุดขอบฟ้า โหทุกคน น้องบิงน้องไบร์ทอยู่ไหน
อ๋ออยู่นี่อ้าวลิงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย น้องบิงน้องไบร์ท
นี่เป็นมอนสเตอร์แล้วหรือเปล่า
เห็นน้องบิงไหม
ไม่เห็น
หูยดูสิตรงนั้นเป็นอวกาศอุ้ยเฮ้ย
หา
น้องบิง
น้องลิงคนนี้เหรอ
น้อง น้องบิงคนนั้นเฮ้ยไม่ใช่
คนนี้หรือเปล่า
น้องบิงอุ้ยทุกคนวันนี้นะครับน้องบิงแต่งชุดอวกาศมาด้วยถูกต้องแล้วแม่กิฟเวลาเราออกนอกโลกอ่ะเราก็ต้องแต่งชุดแบบนี้
อ๋อ เราต้องใส่ชุดนี้เพราะไม่งั้นเราจะหายใจไม่ได้
เป็นชุดนักบินเลยนะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามีภารกิจนะภารกิจตามหาเอเลี่ยน
โอ้ย
โอ้ยนี่ไง
ตัวนั้นไงตัวนั้นไง
ซึ่งด่านแรกที่เราจะต้องไปตามหาเอเลี่ยนนั้นอยู่ที่ด่านทางช้างเผือก
โอ้ โหวาปิง หายไปกันแล้ว เฮ้ยหรือว่า ทุกคนไปโผล่ที่ทางช้างเผือกหมดแล้ว
ถึงแล้วค่ะพ่อแบงค์
เฮ้ย
Aerial Runway ทางช้างเผือกของเรา
เฮ้ยนั่นไงแม่ เจอเอเลี่ยนแล้วใช่ไหม
เจอแล้วหนึ่งตัว
โอ้เราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ หุยน้องบิงน้องไบร์ทกำลังจะข้ามไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยน้องไบร์ทไปไม่ได้แม่กิฟช่วยหน่อยเราต้องทำยังไง
ไปไป
ไปไปจับเอเลี่ยนมาโอ้ยถึงแล้วครับ มาเอาเอเลี่ยนกลับมา โหอุ้มเอเลี่ยนมาด้วยโอ้โหโอ้โหเอเลี่ยนตัวเอียงเลยจะมาแล้วครับจะมาแล้วไป มาแล้ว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 โอ้ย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 น้องบิงไปช่วยหน่อยพี่ไบร์ทมาไม่ไหวแล้วไปบิงไปจับมา ตอนนี้เราจะได้แล้วครับตัวที่หนึ่ง ได้แล้วบิงมาแล้ว
หนูใส่ชุดอย่างนี้หนูก็เลยไปได้
ใช่พอหนูใส่ชุดอวกาศ
อยากขึ้นนั่นน่ะ
เจอแล้วหนึ่งตัว
เราเจอเอเลี่ยนตัวที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้น้องบิงลองเล่นด่านนี้ดูนะเพราะว่าน้องบิงบอกว่าอยากลองเล่น
ไปดูซิบิงไปได้ไหม นักบินอวกาศจะข้ามทางช้างเผือกแล้วครับโอ้โห ไปแล้วโอ้โหไปได้บิงมาแล้วบิงมาแล้วบิงบิงบิงโอ้โห โอ้โห
สนุกนะ
ตอนนี้เรามาถึงโซนยูเรนัส Wavy Slide เป็นเหมือนสไลเดอร์บนดาวยูเรนัสเลยนะ ว้าวว้าวว้าว น้องบิงน้องบิงลงพร้อมพ่อเลยนะ เดี๋ยวพ่อจะลงไปด้วยนะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยทุกคน เอเลี่ยน เราลงมาจากดาวยูเรนัสเราเจอเอเลี่ยนครับ มาเร็วมาเร็ว อะไรนะ สนุกใช่ไหมนี่ทุกคนพ่อแบงค์เจอทางขึ้นทางใหม่นะขึ้นง่ายกว่าเดิมอีกตามพ่อแบงค์มา นี่ ทางขึ้นอวกาศไปครับ ไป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  ว้าว ว้าวโอ้ยสนุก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  โอ้ยสนุกสนุก ว้าวสนุกสนุก ว้าวสนุกสนุกสนุกไหมครับ ว้าวโอ้ยสนุกจริงๆเอ้า แล้วพี่ไบร์ทล่ะ พี่ไบร์ทหายไปอีกแล้วว่าพี่ไบร์ทไม่กล้าลงอ่ะ เอ้าพี่ไบร์ทพี่ไบร์ททำไมไม่ลงอ่ะ โอ้ยสนุกนะน้องบิงลงสองรอบอ่ะ ลองไหมไปเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อกับบิงลงให้ดู นี่ดูน้องบิงลงนะ น้องบิงลงไปแล้วครับหนึ่งคน โอ้น้องไบร์ทจะตามไปครับ น้องไบร์ทตามไปแล้วครับ ว้าสนุกสนุกโอ้โห น้องไบร์ทกล้าลงแล้วโอ้โหบอกแล้วไม่เสียวมาก มันสนุก บิงโอ้โห โอ้คนนี้มันช้ามันไหลช้า สงสัยกางเกงมันจะหนืดโอ้สองคนเลยเหรอโอ้ โหต่อแถวแล้วครับต่อแถวยาวเลยครับโอ้โห วันนี้เรามาเล่นกันหลายคนเลยครับ ได้เลยครับต่อแถวนะครับไป นี่โหเราเล่นกันประมาณยี่สิบคนเลยครับ โอ้ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังเหลืออีกครับลงเลยไหมครับ อ่าว้าว เหลืออีกหนึ่งคนครับเหลืออีกหนึ่งคน ว้าวโห หมดยังอ้าวหมดแล้วน้องไบร์ทกล้าลงเปล่า ไป โห ไปอีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่ง อุ้ยมาอีกคนแล้วโอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกโอ้โหยังไม่หมด อุ้ยแล้วน้องบิงก็กำลังจะมานะใช่น้องบิงหรือเปล่าเอ้า น้องบิงยังไม่มาน้องบิงหายไป นี่ไงน้องบิงมาแล้ว น้องบิงครับสนุกไหม โอ้ยพี่ไบร์ทโผล่มาอีกแล้ว หนูหนูกลัวเอเลี่ยนไหม กลัวไหม กลัวไหมเอเลี่ยนจะออกมาแล้วนะ มาแล้ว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 โอ้โห เฮ้ยนั่นไงทุกคนเอเลี่ยนสีม่วงตัวสุดท้ายที่เราตามหาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเราเจอแล้ว เจอแล้วตัวสีม่วงอยู่นี่ นอนอยู่ข้างบนน่ะ บายหยิบได้เปล่า นี่ นี่อยู่นี่เอง อุ้ยมันติดอ่ะมันติดมันเข้าไม่ถึงโหน้องหยิบถึงเปล่าโหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโอ้โหมันน่าจะหยิบยากไม่กิ๊บถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวพ่อแบงค์หยิบเอง ตอนนี้เราเจอแล้วครับอยู่ เด็กๆเตรียมรับนะ โอ้นี่ทุกคน ทุกคนเราพาเอเลี่ยนไปเล่นสไลเดอร์กันไหม ไปเลยไปไป ช่วยอุ้มหน่อยได้ไหมช่วยจับหน่อย ไปมาช่วยจับหน่อยไป ตอนนี้นะครับเราจะพาเอเลี่ยนไปเล่นสไลเดอร์พร้อมไหมครับพร้อมแล้วไปกัน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงสไลเดอร์ที่ใหญ่มากๆแต่ว่าเราต้องลงทีละคนนะ แล้วเอเลี่ยนน่ะจะลงกับใคร ลง เอเลี่ยนลงกับใครดี โอเคงั้นเราลงกันเลยไปเดี๋ยวเอเลี่ยนลงกับพ่อแบงค์เองไป ฮาร์เบอร์แลนด์ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด พัทยา สนามเด็กเล่นในร่มขนาดใหญ่ มาตรฐานความปลอดภัยชั้นนำของโลกจากยุโรป มาในธีม Let's go to Space ตะลุยจักรวาลสุดขอบฟ้า ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด พัทยา ชั้น สี่ หน้าโรงหนัง เอส เอฟ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคน สนุกมากๆ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย